สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กันยายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG999 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งและอยากจะสมัครสมาชิกกดเข้าร่วมครับผม โอเค สิทธิ์ของสมาชิกถ้าใครสนใจนะฮะเข้าไปดูในคลิปของราศีกันได้นะครับ นี่พลังงานชาวราศีธนูนะฮะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธลัคนาสถิตอยู่ใน ราศีธนู เกณฑ์ราศีนะครับผมดูรายละเอียดใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคชาวราศีธนูนะครับ Sagittarius นะฮะ ชาวราศีธนูนี่เป็นเหมือนกับ Lone Stars อยู่แล้วใช่ไหมเป็นลักษณะที่ตัวคุณไปเดี่ยวอยู่แล้วนะฮะ <laughs> Lone Wolf Lone Stars นะฮะ มีความกล้าหาญมีความเด็ดเดี่ยวมีความต้องการมีความทะเยอทะยานพร้อมกันนะฮะ คุณจะไปกับฉันไหมถ้าไปไปด้วยกันนะฮะโอเคไหม ไม่รอนะครับผมโอเค จริงด้วยไม่รอจริงๆด้วย <laughs> โอเคอ่ะ โอเคไม่รอจริงๆนะฮะไปต่ออย่างรวดเร็วนะครับผมพลังงานโดยรวมคุณได้ The Fools นะฮะในช่วงวันที่ 1-15 กันยายนนี้นะครับคุณจะได้เจอโอกาสใหม่ๆนะครับผมโอกาสใหม่ๆที่ตัวคุณเองอาจจะคิดและเฝ้ารอคอยนะฮะข่าวดีของคนโสดเลยนะครับผมตัวคุณเองอาจจะได้เจอคน ใหม่เจอโอกาสใหม่ๆเจอ คนที่342จากที่คุณมีอยู่เดิมแล้วนะครับผมคุณจะได้เจอได้พบปะเป็นโอกาสที่ดีที่คุณอาจจะได้แบบออกไปพูดคุยพบปะหรือเป็นโอกาสดีที่จะเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในหัวใจของคุณนะครับผมด้วยพลังงานของ The Fools นะฮะ ถามว่าจริงจังหรืออะไรไหมผมคิดว่า ด้วยพลังงานของ The Fool อย่าไปคิดมากกับมันเลยเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณแฮปปี้หรือคุณสนุกหรือคุณมีความสุขกับมันเนี่ยคุณก็สามารถทำได้ครับผมหมอคะอยู่ในสถานการณ์ที่มีคู่อยู่แล้วแต่ไม่ชัดเจนนะครับผม The Fool เนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองได้ ผมคิดว่าได้โอกาสดีกว่าเป็นโอกาสที่ไม่ดีอ่ะคือคุณได้เปิดโอกาสเรียนรู้ คือมันเหมือนกับคุณหาหนังสืออ่านหนังสือเล่มหนึ่งคุณไม่สามารถประเมินข้อมูลทั้งหมดจากปกของมัน หนังสือนะปกของมันปกมีหน้าที่แค่ดึงดูดนะคุณอาจจะเจอใครถูกใจที่หน้าตาถูกใจคุณถูกสเปคคุณอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่มองจากภายนอกเท่านั้นคุณอาจจะเจอคนที่คุณถูกใจสภาพที่เป็นแบบภายนอกเท่านั้นพอ คบไปจริงๆหรือว่าพูดคุยไปจริงๆอ้าวอาจจะถูกใจยิ่งกว่าก็ได้นะครับผมไม่ได้หมายความว่าข้างในปกสวยและข้างในจะไม่สวยนะครับผมหรือว่า จะไม่ถูกใจนะหรือบางทีอาจจะเป็นหนังคนละม้วนกับปกของคุณก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในสถานการณ์นี้นะเปิดโอกาสให้ตัวเองเท่ากับว่าถ้าใช่ก็คือคุณได้เจอคนที่มีคุณค่าสำหรับตัวคุณ ถ้าไม่ใช่เนี่ยตัวคุณเองได้เรียนรู้และเป็นประสบการณ์อันหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ใครดูแลตัวเองได้ก็ดูแลตัวเองไปนะผมเชื่อว่า 80-90% ของชาวราศีธนู Sagittarius เนี่ยของผมเนี่ย สบาย It doesn't matter นะมันสบายมากๆค่ะหมอหนูดูแลตัวเองได้นะคะ <laughs> จากคนที่342 <laughs> โอเค ไปดูพลังงานใน ที่เกี่ยวข้องในกับตัวคุณในอดีตนะฮะคุณได้ Six of Swords The Empress เป็นไปได้นะครับว่าคุณจะเจอคนที่ค่อนข้างดีพร้อมในจุดหนึ่งนะด้วยพลังงานนี้นะคุณจะเจอใครที่ดีพร้อมในจุดหนึ่งคือทุกอย่างพร้อมมากแต่มีข้อบกพร่องที่ชัดเจนเท่าเทียมกันกับข้อดีของเขา ผมยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเจอโหรวยนะแต่เจ้าชู้ นะ ซึ่งอาจจะมา it could be balance things out with you <laughs> คืออาจจะเอามา balance กับตัวคุณได้เพราะว่าหนูก็เจ้าชู้เหมือนกันค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นอะไรที่ มีข้อดีกับมีข้อเสียที่เด่นชัดมากๆถามว่าแล้วอย่างนี้มันดีไหมหมอก็ดีนะผมว่าเพราะว่าคุณจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไงมันไม่แบบกึ่งกึ่งกลางๆครึ่งครึ่งกลางๆคือคุณจะได้เห็นเลยว่าอันนี้ขาวอันนี้ดำแล้วคุณต้องการอะไรแล้วคุณรู้สึกยังไงกับมันผมคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง fair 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 finance fair พอสมควรนะครับผม แฟร์สำหรับการตัดสินใจแฟร์สำหรับคนที่ต้องการเลือกแฟร์สำหรับการพิจารณาแฟร์สำหรับตัวคุณแฟร์สำหรับตัว partner ของคุณนะฮะโอเค พลังงานในปัจจุบันคุณได้ Eight of Cups Three of Pentacles ถ้าคุณมองในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยถามว่าคุณเดือดร้อนเรื่องความสัมพันธ์ไหมอ่ะ มันก็ไม่เท่าไหร่นะ เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมองหาหรือคุณอยากจะแบบคือถามว่ามีความสัมพันธ์ต้องมีความสัมพันธ์ไหมอ่ะผมคิดว่าตัวคุณเองมองหามันอยู่คือคุณเองก็มองหามันอยู่แต่ถามว่ามันไม่มีได้ไหมจำเป็นขนาดนั้นไหมอ่ะผมคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นเพราะว่าตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะ ดูดีทีเดียวในส่วนของตัวคุณในความมั่นคงของจิตใจของคุณในความมั่นคงของอารมณ์แปลว่าอะไรแปลว่า ต่อให้คุณโสดคุณก็อยู่ตัวคนเองตัวคนเดียวของคุณเองได้ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นไม่ได้รู้สึก คือไม่ได้มีปัญหาที่จะอยู่คนเดียวแต่ไม่อยากอยู่คนเดียวไม่ได้มีปัญหาที่อยากจะอยู่คนเดียวแต่ไม่อยากอยู่คนเดียวเท่านั้นเองนะฮะด้วยพลังงานนี้นะครับผมThree of Pentacles เป็นลักษณะที่ในปัจจุบันน่ะคุณเองน่าจะได้คุยกับใครอยู่หรืออยู่ในความสัมพันธ์หรือตัว partner ของคุณเนี่ยได้คุยกับใครอยู่หรืออยู่ในความสัมพันธ์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงได้บอกว่าคุณจะเจอคนที่มีข้อดีมากๆแล้วก็ข้อเสียเห็นได้เด่นชัดเลยนะฮะข้อเสียของเขาอาจจะไม่ใช่ข้อเสียก็ได้คือเขาอาจจะมีใครอยู่แล้ว ซึ่งไม่ใช่ข้อเสียของเขาแต่มันเป็นข้อเสียเมื่อเอามาเปรียบเทียบสถานการณ์ความสัมพันธ์กับของคุณเพราะว่าถ้าเกิดตัวคุณคบกับเขาก็เท่ากับว่าคุณซ้อนกับความสัมพันธ์เดิมของเขานะครับ พลังงานในอนาคตแล้วมันจะเป็นยังไงครับหมอในช่วงนี้ Two of Pentacles Four of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ ความสัมพันธ์นี้จะ กลับไปกลับมายึกยึกยักยักยังตัดสินใจไม่ได้ยังหาข้อสรุปไม่ได้เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีธนูนะฮะถ้าใครรักสนุก นะครับผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับตัวคุณที่เป็นแบบนั้นนะฮะคุณจะได้เจอสถานการณ์ลักษณะนั้นนะฮะสำหรับใครที่ ถึงเวลาที่ต้องการ commitment นะฮะเวลานี้ยังไม่ได้นะฮะ คือคุณต้องเข้าใจไม่ว่าคุณจะต้องการ commitment ไหมหรือคุณต้องการหรือไม่ต้องการก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดพลังงานของจักรวาลหรือสถานการณ์มันยังไม่ได้ให้ commitment ให้กับคุณอ่ะคุณก็ไม่สามารถทำได้ถ้าเกิดคุณสร้าง commitment กับอันนี้เนี่ยมันจะสร้างปัญหาต่อไปข้างหน้านะครับผมคราวนี้ โอเคนั่นคือพลังงานในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะถือว่าเป็นอิสระจากกันนะครับผมเป็นอิสระจากกันผมคิดว่าอิสระเป็นสิ่งที่ดีนะ อิสระเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เพื่อที่คุณจะได้มี พื้นที่สำหรับจิตใจของตัวคุณคุณจะได้มีพื้นที่สำหรับ โอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับผม โอเคอ่ะเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผม ต่อไปเป็นเรื่องการเงินของคุณนะโอเค คุณได้ Knight of Wands Queen of Swords และ Seven of Wands โอเค ในเรื่องของการเงินเนี่ยผมคิดว่าตัวคุณใช้จ่าย อย่างระมัดระวังถือว่าเป็นส่วนที่ค่อนข้างดีนะฮะ ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะฮะ Seven of Wands นี่เป็นลักษณะที่ ค่อนข้างรอบด้านทีเดียวนะฮะผมรายได้เหรอครับหมอไม่ใช่ ค่าใช้จ่ายนะฮะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างตึงในเรื่องของการเงินนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าจะมีคน คอยช่วยเหลือคุณอยู่แบบไกลๆนะฮะและเขาไม่ได้ช่วยเหลือแบบเปิดเผยนะเขาเป็นการช่วยเหลือแบบ ไม่เปิดเผยแล้วก็อาจจะมองว่าเฮ้ยคนคนนี้ช่วยเหลือเหรอเหมือนกับ ถ้าเขาเอาเงินมาให้เขาจะว่าหนูตลอดเวลาเขาจะบ่นตลอดเวลาเขาจะเพราะว่าเขาคือ Queen of Swords คือเป็นคนจัดการปัญหาให้แต่จะสร้างปัญหาในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของจิตใจให้คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณ แก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงิน หรือเขาแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินให้คุณ มันจะสร้างปัญหาเรื่องของการตัดสินใจของคุณเหมือนกับมีเงื่อนไขว่าโอเคถ้าฉันช่วยแกตรงนี้แกจะต้องทำอะไรให้ฉันแบบนั้นเป็นลักษณะที่ จะเรียกว่ายื่นหมูยื่นแมวก็ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นลักษณะที่แฟร์มันเป็นลักษณะที่สั่งให้ทำเนี่ยต้องทำตรงนี้ เดี๋ยวจะช่วยตรงนี้แต่ต้องทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แบบนั้นนะครับผมเป็นลักษณะนั้น Knight of Wands ในเรื่องของการเงินสามารถลงทุนได้นะฮะใครที่ ศึกษาในเรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะหุ้นคริปโตที่ดินขาขายอะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่าในจังหวะช่วงครึ่งนี้ 1-15 กันยายนเป็นช่วงเวลาที่คุณลงทุนได้ตัดสินใจลงทุนได้นะผมคิดว่าหรือเริ่มต้นกิจการก็ได้นะฮะแต่ จะต้องเป็นกิจการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เข้าเร็วออกเร็วหมอคะอะไรเข้าเร็วๆออกเร็วๆเข้าเร็วออกเร็วแปลว่าเหมือนกับ มันเป็นถ้าขายของก็เป็นสินค้าแฟชั่นเป็นสินค้าแบบมีเทรนด์แบบนั้นอะ ที่แบบเขาฮิตกันอะไรแบบนั้นอะ เข้าเร็วแล้วก็ออกเร็วเพราะว่าพวกนี้มาแล้วก็ไปไม่ได้เป็นคลาสสิกไม่ได้เป็นอะไรที่แบบมันคงทนถาวรหุ้นก็คือหุ้นเข้าเร็วออกเร็วนะฮะหุ้นปัน <laughs> นะครับผมหรือว่าแนวอะไรก็แล้วแต่แบบนั้นนะครับผมเข้าเร็วออกเร็วนะฮะ เป็นหลัก โอเคนะครับผมเป็นจุดที่คุณจะลงทุนได้นะคริปโตลงได้นะครับผมเข้าเร็วออกเร็วผมเชื่อมั่นในตัวคุณนะไม่ใช่เข้าไปปุ๊บแล้วดอย <laughs> เข้าเร็วออกเร็วเท่านั้นนะครับผมโอเคอ่ะ นั่นคือการเงินของคุณนะ ต่อไปเป็นเรื่องของการงาน โอเค ในเรื่องของการงานมาถึงทางแยกหลักแล้วนะครับผมทางเลื่อนทางแยกหลักนะคุณได้ Seven of Pentacles The Judgment และ Three of Wands ผมรู้สึกว่าในเรื่องของการงานของคุณจะมีโอกาสดีเข้ามานะฮะมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะฮะThree of Wands นะครับผมจริงๆแล้วเดี๋ยวขอดูก่อนว่าโอกาสนี้ มันเข้มข้นหรือมันจริงมากขนาดไหนนะฮะเพราะว่าโอกาสเนี่ย ด้วยพลังงานของ The Fool เนี่ย ไม่แนะนำให้เสี่ยงเท่าไหร่เพราะอาจจะผิดหวังได้ไม่ได้หมายความว่าผิดหวังแปลว่าไม่ได้นะผิดหวังหมายความว่าได้นั่นแหละแต่ว่าไอ้งานหรือไอ้สิ่งที่คุณทำมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดอ่ะมันไม่ได้เป็นลักษณะแบบอ๋อคุณคาดหวังว่า สิ่งแวดล้อมจะดีเพื่อนร่วมงานจะดีการร่วมงานจะราบรื่นหัวหน้าจะดีลูกน้องจะดีอะไรแบบนั้นหรือการเปลี่ยนองค์กรมีการเปลี่ยนorganize แน่ๆมีการเปลี่ยนองค์กรผังองค์กรมีการเปลี่ยนความรับผิดชอบมีการแบบผมคิดว่ามีการโยกย้ายนะครับผมซึ่งเป็นโยกย้ายทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับผมคิดว่าผมให้น้ำหนักไปในด้านที่ไม่ตั้งใจนะฮะ ไม่ตั้งใจหมายถึงถูกจับย้ายนะครับผมถ้าตั้งใจเป็นลักษณะที่คุณย้ายไปแล้วแต่คุณเจอในสิ่งที่แบบโอ้ มันไม่เหมือนกับที่คิดไว้นะฮะไม่ตรงปก <laughs> โอเคมันไม่ตรงปกนะฮะ Three of Wands คุณได้ The World The Stars นะฮะและ Wheel of Fortune โอ้โห ถ้าพลังงานมันเป็นแบบนี้เนี่ยขนลุกเลยนะ คือเขาบอกให้เสี่ยงนะฮะเขาบอกให้เสี่ยงนะครับเพราะว่าคุณได้ The World นะครับผม The World เป็นพลังงานขั้นสุดของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแปลว่างานของคุณเนี่ยถ้าดูสถานการณ์อย่างนี้แล้วเนี่ยคือค่อนข้างคงที่มั่นคงอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสก้าวหน้าเจริญเติบโตก็คือตันก็คือจะอยู่ในเลเวลนี้นะเพราะฉะนั้น The World ก็มานะครับผม The Star แสดงว่ามีโอกาสใหม่ที่คุณจะ เขาเรียกอะไรคว้านะครับมีโอกาสมีความหวังมีสิ่งที่คุณคาดหวังแล้วคุณได้ Wheel of Fortune นะฮะ มันแปลว่าสิ่งเหล่านี้โอกาสเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยๆไม่ได้เข้ามาบ่อยๆแล้วคุณต้อง คือคุณควรที่จะต้องคว้าไว้ต่อให้มันไม่ได้เป็นอย่างใจแต่ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่ไม่ได้เป็นอย่างใจในสิ่งใหม่ที่คุณไปทำอ่ะ มันก็ยังดีกว่าที่คุณอยู่ในสถานการณ์เดิมนะครับผม มันเป็นช่วงเวลาที่ ตัวคุณจะได้ค้นพบ สิ่งที่คุณไม่รู้บางอย่างในสถานการณ์ในจักรวาลในสถานการณ์เรื่องของการงานในสถานการณ์เรื่องของความสัมพันธ์ของคุณ นะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูพลังงานจักรวาลชัดๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าคุณควรจะทำอย่างไรแต่ว่ามีความเสี่ยงมากๆนะครับผมแต่สถานการณ์เมื่อ clarify ในเรื่องของการงานของคุณแล้วผมคิดว่า เขาเรียกอะไรแนะนำให้คุณ ตัดสินใจในสิ่งใหม่แนะนำให้คุณท้าทายตัดสินใจในสิ่งที่ มันท้าทายนั่นเองนะฮะ คราวนี้ชาวราศีธนูเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าร้อยทั้งร้อยนะฮะ 95% แล้วกันคุณ กล้าที่จะตัดสินใจอยู่แล้วนะครับ ขอดูนิดนึงแล้วกันนะฮะ message นะครับในเมื่อคุณจะตัดสินใจอยู่แล้วไปอยู่แล้วนะฮะ โอเค คุณได้ Grow Senior Grow Senior นะฮะ Love at first sight proud spirit when I saw you I fell in love and you smile because you knew เป็นลักษณะที่ เขาบอกว่าอะไรเขาบอก when I saw you I fell in love you smile because you know เป็นลักษณะที่คุณเห็นโอกาสนี้คุณรู้ว่าคุณต้องการคุณรู้ว่าคุณต้องการ และ โอกาสนั้น ก็ต้องการคุณโอกาสนั้นก็รอคุณอยู่ คือมันเป็นอะไรที่คุณไม่รู้หรอกว่า คุณรู้ว่าคุณต้องการสิ่งนั้นแต่คุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งนั้นต้องการคุณไหมในพลังงานใน message นี้มันบอกว่าสิ่งนั้นน่ะต้องการคุณด้วยเช่นเดียวกันก็แปลว่ามันฟิตมันเหมาะสมกัน โอเคมันเหมือนกับตอนนี้คุณต้อง it's just like you need to take a leap of faith เป็นลักษณะที่ คุณจะต้องใช้ศรัทธาของคุณใช้ความเชื่อของคุณตัดสินใจในสิ่งสถานการณ์ตรงนี้นะฮะโอเคนั่นคือพลังงานของชาวราศีธนูนะฮะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็ปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมโชคดีเทวรักษ์